คุณผู้ชมครับมาตามกันกรณีของผู้เสียชีวิตจากเหตุปูนที่พระรามสองตกใส่ ประเด็นล่าสุดที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่คาใจไม่ใช่เพียงแค่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเท่านั้นนะครับแต่สังคมก็คาใจเรื่องนี้หลังจากที่มีประเด็นเรื่องของการให้เลือดผิดกรุ๊ปออกมา คาดว่าเหตุเป็นเพราะโรงพยาบาลให้เลือดผิดกรุ๊ปที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับหมอหมูครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ท่านออกมาให้ข้อมูลยืนยันครับว่าการให้เลือดผิดกรุ๊ปนั้นทำให้เสียชีวิตได้จริงๆครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือหมอหมูนะครับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ หมอหมูได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่ามีรายงานต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐถึงแนวโน้มการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการให้เลือดผิดหมู่ในช่วงปี สองพัน ถึงปี สองพันสิบ มีการรายงานเฉลี่ยแล้ว ห้าถึงหก รายต่อปีส่วนช่วงถัดมาปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า นั้นลดลงครับเหลือเฉลี่ย สองถึงสาม รายต่อปีเท่านั้นครับ ทั้งนี้แม้การให้เลือดผิดหมู่ผิดกรุ๊ปจะเกิดขึ้นได้ยากแต่หากเกิดขึ้นก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงมากถึง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าหมู่เลือดแต่ละหมู่จะมีแอนติเจนและแอนติบอดีอยู่ครับเมื่อใดก็ตามที่การให้เลือดผิดเช่นหากเรามีหมู่เลือด B ซึ่งจะมีแอนติเจน B อยู่บนพื้นผิวของเม็ดเลือดและแอนติบอดี A ในน้ำเลือดและหากได้รับเลือดหมู่ A ซึ่งมีแอนติเจน A อยู่บนพื้นผิวของเม็ดเลือดและแอนติบอดี B ในน้ำเลือด แอนติเจนและแอนติบอดีจะตรงกันครับทั้งคู่เนี่ยจะจับตัวกันทำปฏิกิริยาและตกตะกอนทันทีทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงตก ผลที่อาจเกิดขึ้นก็คือมีไข้ครับหนาวสั่นเจ็บหน้าอกหัวใจนี่เต้นเร็วความดันตกไตวายเฉียบพลันมีอาการช็อกและเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ประเด็นนี้ครับ เมื่อวานทางครอบครัวของนายอำนาจผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นปูนตกใส่บนถนนพระรามสอง เดินทางเข้ามารับร่างจากโรงพยาบาลสมุทรสาครกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่วัดยางตาล ที่จังหวัดนครสวรรค์ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าเบื้องต้นทางครอบครัวกำหนดไว้เป็นเวลาสามคืนนะครับแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่สามพฤษภาคมซึ่งน้องชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคาใจครับบอกว่าพี่ชายของตนเองมีกรุ๊ปเลือดก็คือกรุ๊ปเลือด บี แต่หลังจากส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแจ้งว่ามีการให้กรุ๊ปเลือดผิดนะฮะโดยแพทย์ตรวจพบ เลือดกรุ๊ป A ในร่างกายของพี่ชายจึงใช้เลือดกรุ๊ป O เนี่ยล้างเพราะว่าการให้กรุ๊ปเลือดผิดส่งผลให้เลือดไม่แข็งตัว แล้วก็มาทราบข้อมูลครับว่าโรงพยาบาลแห่งแรกที่รักษาก่อนส่งไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครได้ให้เลือดพี่ชาย สิบสอง ถุง ทีนี้ก็คาใจครับว่ามีการให้เลือดผิดกรุ๊ปแล้วเป็นสาเหตุทำให้พี่ชายเสียชีวิตหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามครับก็จะต้องรอทางโรงพยาบาลแห่งแรกออกมาชี้แจงอีกครั้งโดยย้ำว่ายังไม่มีการสรุปสาเหตุครับว่าการเสียชีวิตนั้นเกี่ยวกับการให้เลือดผิดกรุ๊ปหรือไม่ครับ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย